สวัสดีครับทุกทุกท่าน ฮะผมก็วันนี้ ทางเจ้าภาพให้มาคุยในเรื่องเกี่ยวกับกับดนตรีนะครับ ก็ในฐานะที่เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องอยู่ในวงการดนตรีนะครับ ผมเป็น dealer ขายไวโอลินนะครับในระหว่างประเทศ เราก็จะขายไวโอลินที่ที่ดีที่สุดที่ที่หายากที่สุดในโลกเนี่ยนะฮะที่ที่ที่โชว์รูมที่กรุงเทพของเรา ก็ มันก็เป็นโอกาสที่ทำให้ได้พบกับ นักดนตรีนะครับ เนื่องจากประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นศูนย์กลาง ศูนย์กลาง ทางด้านการท่องเที่ยวของโลก เพราะฉะนั้นเราก็จะมีโอกาสที่จะได้พบ คนระดับโลกในใน ส่วนที่เกี่ยวข้องกับกับวงการดนตรีเกี่ยวกับไวโอลินนะครับ ก็ ในเมื่อมีมีคนระดับโลกศิลปินระดับโลกผ่านมามาที่เมืองไทยเนี่ย ก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำยังไง ถึงจะสามารถที่จะแชร์นะฮะความรู้ประสบการณ์และก็โอกาสดีๆจาก จากแขกของเราเนี่ยให้เข้าไปสู่ เยาวชนไทยนักเรียนไทยเด็กไทยนะคนไทย นะครับ ก็พอดีนะฮะก็ช่วงนั้นเนี่ย โควิดนะครับโคโรนาไวรัสเนี่ยมันมัน เข้ามานะฮะมันทำให้ให้โอกาส ในเรื่องของของอ่าตรงนี้มันมันเปิดขึ้นคืออะไรก็คือการที่ที่คนที่เข้ามามาติดต่อในเรื่องของดนตรีเนี่ย นะฮะเป็นเป็นเป็นอ่าฝรั่ง จากชาวอังกฤษชาวอิตาลีเนี่ย เป็น conductor มันเป็นนักไวโอลินเนี่ย เขา เขาติดอยู่ในประเทศไทยเขาไม่สามารถที่จะเดินทางกลับประเทศได้ นะแล้วเขาก็ ถูกกักตัวนะอยู่อยู่อยู่แต่ในในบ้านเอ๊ะทำยังไงดีกลับก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ แล้วก็คือเขาเขาเป็นเป็น performing artist อ่ะเขาเขา เขามีอาชีพที่จะต้องแสดงต้องต้องบรรเลงไอ้ไอ้ skill ไอ้ความสามารถไอ้ทักษะที่เขามีเนี่ยเขาฝึกฝนมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยแต่ว่าไอ้ช่วงนั้นเนี่ยมันมองมันเหมือนจะมืดมนไปหมดเลยเขาไม่มีเวทีให้เล่นไม่มีโรงเรียนให้ไปสอน ไม่ไม่มีโอกาสให้แสดงทำยังไง ก็มาหาผมนะฮะมาขอยืมไวโอลินหน่อยขอยืมซ้อมหน่อย ขอยืมเล่นหน่อยขอขยับหน่อยแบบว่าแก้แก้เหงาหน่อย ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย นะไหนๆก็ไหนๆแล้วมามาขยับอยู่ใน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 ร้านไวโอลินนะมันก็จะ ไม่เกิดประโยชน์เกิดมรรคเกิดผลเอานี้แล้วกัน ไป สีไวโอลินบนดอยกันไหมนะครับ พอดีผมได้ทราบว่าบนดอยแม่แม่สลองเนี่ยนะครับมีมีครูดอยมีมีโรงเรียนที่อยู่ในชนบทห่างไกลเนี่ย มีเด็กนักเรียนที่เล่นไวโอลินอยู่นะฮะเป็นเด็กเด็กนักเรียนชาวเขาเป็นเป็นเป็นชนเผ่าอ่ะมีมีหลายเผ่าเลยนะฮะเป็นเป็นชนชาติพันธุ์เนี่ย เขาเรียนจาก YouTube ครับ เขาเขาสนใจเขาอยากเล่นไวโอลินเขาก็เปิด YouTube แล้วเขาก็เขาก็เรียนเรียนจาก YouTube นะ วันหนึ่งเนี่ยผมก็ได้รับการติดต่อจากจากครูดอยว่าเออเนี่ยเขาเขาอยากจะขอบริจาคเครื่องดนตรีนะมีเครื่องดนตรีที่แบบว่าพอใช้ได้ไหมเอาให้ให้เด็ก บนดอยได้ได้หัดเล่นหน่อยโอ้ยผมส่งดีๆให้ไปเลยนะครับห้าชุดสิบชุดอะไรเงี้ย ครับก็เลยทำเป็นที่มาที่ทำให้ผมรู้จักว่าโอเค นะบนบนดอย นะเหนือสุดของประเทศไทยเนี่ยมีมี เด็กน้อยที่แบบว่า ครูก็ไม่มีโรงเรียนก็ไม่มีมีอะไรเรียนจาก YouTube เอานะมีมีคนเล่นอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ ก็พอดีโควิดนั่นแหละครับนะฮะผมมี guest เป็นเป็น conductor นะครับมาจากอังกฤษ ครับเป็นเป็น น้องๆรู้จัก conductor ไหมเป็นคนวัทยากรที่ใช้สำหรับที่ที่สำหรับคุมวงออเคสตรานะครับเขามีหน้าที่ที่แบบว่าคือเขาไม่ได้ไปไปไล่ลำหน้าวงนะเขา หน้าที่งานของเขาก็คือจับคนหลายๆคนมานั่งเล่นดนตรีให้เป็นเพลงเดียวกัน คือคือหน้าที่คือ งานเขาเขาคือคุมซ้อม เอาเอาคนเนี้ยขึ้นไปบนดอยนะครับ ก็ ไปสอน เอาการศึกษาที่แพงที่สุดในโลกเนี่ยไปสอนให้กับไปไปให้กับเด็กที่จนที่สุดในในประเทศไทย นะครับ ก็ ก็จากจากจุดนั้นเนี่ยทำทำให้เราได้เห็นว่าเอ๊ะ การการศึกษาที่ที่ดีเนี่ยนะครับ ที่ ที่มันอ่า เป็นมาตรฐานสากลเนี่ยเด็กไทยเราเนี่ยสามารถเรียนได้รวดเร็ว เรียนได้แบบว่าไม่แพ้ เด็กนักเรียนที่แบบว่าอยู่ในโรงเรียนแพงๆหรือว่าเด็กนักเรียนต่างชาติเลย เขาเรียนได้เร็วมากนะครับเราจับเด็กเด็กนักเรียนที่ที่ที่หัดสีไวโอลินบนดอยเด็กดอยเนี่ยเราจับมานั่งด้วยกันนะฮะจับจับนั่งเรียงกันเป็นเป็นวง เป็นเป็นวงดนตรีเนี่ยนะครับแล้วก็ให้ conductor ระดับโลกเนี่ยเขาขึ้นไป นำพาพาซ้อมพาพาฝึกนะครับพาเล่น โอ้โหทุก คนทราบไหมครับครูครูดอยเนี่ยนั่งยืนน้ำตาไหลแบบเหมือนเหมือนที่คุณจิวเองนะ คนที่เขาทุ่มเทเขาเขาทำอะไรเพื่อเพื่อเด็กๆจากจากใจจริงเนี่ยเขาทำกันมานานเนี่ย เขาภาพเขาภาพที่เราเห็นเนี่ยมันมันมันเข้ามันเข้าไปถึงใจมันประทับใจมาก ครูครูดอยร้องห่มร้องไห้กันกระจองงอแงแต่ว่าเด็กๆเนี่ย เล่นดนตรีกันเป็นเป็นวงออเคสตราเป็นการรวมวงออเคสตราแบบมาตรฐานสากลเป็นครั้งแรกบนบนดอยแม่สลอง ฮะไกลมากเลยฮะ ก็ ก็ก็ประทับใจ ก็จากจุดนั้นเนี่ยก็ ก็ย่ามใจทำทำสำเร็จ job หนึ่งแล้วก็เออชักย่ามใจเอ๊ะมันก็นะ เวลาว่างโควิดเขายังไม่ไปโควิดเขายังแบบว่าปิดประเทศให้เราอยู่ อยากกันนั้นเลยลงจากดอยมาเนี่ย ก็ได้ใช้เครือข่าย network ของครูสมาคมครูสอนดนตรีภาคเหนือนะครับเอาเด็กนักเรียนที่เรียนดนตรีเครื่องสายเนี่ยจากทุกโรงเรียนเลยที่อยู่ในภาคเหนือเนี่ยจากเชียงใหม่ลำปางลำพูนพะเยาแพร่น่านนะครับเอาเอามารวมกันนะที่ที่เชียงใหม่นะบนบนเวทีเดียวกันก็รวมได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบชีวิตนะครับ ก็เอาเนี่ย conductor เนี่ยขึ้นมา มามาพาซ้อมมาคุมซ้อม นะครับก็เลยทำให้ได้ เกิดเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่า ระดับ มาตรฐานสากลขึ้นมา ครั้งแรกในจังหวัดเชียงใหม่ นะฮะ ก็ฮะนี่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 คือนี่คือที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ที่ที่ได้ไปทำนี่คือเด็กนักเรียนจาก ท้องถิ่นนะฮะเป็นเด็กเด็กเด็กภาคเหนือนะครับทั้งชีวิตเกิดมาไม่ไม่เคยเล่นในวงดนตรีเลยนะ ก็ ฮะก็เอาเอาเอาครูเก่งๆนะไปไปสอนให้ ครูเขาก็สอนเต็มที่อ่ะเขาเขาระดับโลกอ่ะช่วงนั้นเขาแบบว่า เขา หมดหวังในในอาชีพเขาแล้วที่เมืองนอกเพราะว่าโควิดไม่มีทีท่าจะไป แต่ว่าของมันมีเต็มหัวใจก็อยากจะปล่อยของให้เต็มที่ก็มาปล่อยให้เด็กไทยเรา <laughs> ก็ฮะ ก็ก็จากจุดนั้นเนี่ย ทำให้ ผม มีความเชื่อว่าโอเค นะ เด็กไทยเราเนี่ย มีความสามารถมากๆนะครับแล้วก็สิ่งที่สิ่งที่ยังขาดเนี่ยสิ่งที่ สิ่งที่เราควรจะต้องผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายเนี่ยควรที่จะจะช่วยสนับสนุนเนี่ยนะฮะ ในในบริบทของของหัวหินเองเนี่ย ผมมองว่าเป็นเรื่องของ แพลตฟอร์มหรือว่าเวที เด็กๆมีความสามารถเยอะครับนะครับมีมีหลายกลุ่มหลายหลายวงนะฮะหลายหลายหลายหมู่หลายคณะหลายโรงเรียนเนี่ยที่ที่มีความสามารถ เขาเหล่านั้นเนี่ยต้องการต้องการเวทีที่จะได้ได้ได้แสดงออกซึ่งความสามารถของเขานะครับ เราเรียกว่า Public Performing Space หรือว่าหรือว่า stage นะฮะเป็นเหมือนแพลตฟอร์มนะครับที่ให้ให้ให้คนมีความสามารถเนี่ยในท้องถิ่นเนี่ยได้ นะขึ้นขึ้นมาแสดงความสามารถ ในหัวหินเองเนี่ยนะครับไอ้จุดจุดจุดแข็งของของเมืองหัวหินเนี่ยคือเราเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกครับ เป็น weekend city นะครับเป็นเมืองที่ คนนะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยเนี่ยนะครับช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็มาใช้เวลาในวันหยุดกับครอบครัวครับ ถ้าเกิดนะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ช่วย นะ สนับสนุนนะครับใช้ ต้นทุนทางสังคมเนี่ยใช้ใช้เครือข่าย connection เนี่ยช่วยหาหาพื้นที่อย่างเงี้ยนะครับให้ให้เด็กๆได้ จะมาจากไหนในใน ใน ประเทศนะครับ ไม่ว่าจะจาก เหนือจะไปเที่ยวใต้จากใต้จะไปเที่ยวเหนือเนี่ยทุกคนผ่านหัวหินหมดเลย <laughs> ใช่ไหมครับเด็กที่มีความสามารถเยาวชนที่มีความสามารถจากทั่วประเทศเนี่ยนะครับ ไงๆเขาก็ต้องมามามาเที่ยวหัวหินอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งนะในในในชีวิตนะใช่ไหมมีพื้นที่ให้เขาได้แสดงนะครับแล้วเราเนี่ยน้องๆนะครับชาวหัวหินเนี่ยชาวประจวบคีรีขันธ์ชาวเพชรบุรีเนี่ยนะครับเรามีหน้าที่ที่จะต้องได้เรียนรู้นะครับจาก จากแขกที่ที่มาเยือนเมืองของเรานะฮะคนที่เขาเขามา เราเปิดเราเปิดเวทีให้ให้เด็กไทยทั้งประเทศที่มีความสามารถได้ได้มาแสดง สิ่งที่เขาขาดอะเด็กเด็กไทยเนี่ยที่ที่เขาขาดเขาคือเวทีถ้าเรามอบเวทีให้เขาไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนในประเทศเนี่ยเขาก็อยากมามาแสดงอยากมาขึ้นเวทีที่หัวหิน น้องๆนะชาวหัวหินมีหน้าที่ที่จะต้องเรียนรู้จากเขา นะครับ เก็บนะองค์ความรู้เก็บประสบการณ์นะครับแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ เอา อา องค์ความรู้นะมามามาต่อยอด นะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะครับมาพัฒนาการแสดงมาพัฒนาไอ้ผลงานอของของการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่นเรานะฮะไม่ไม่ไม่ใช่แค่ดนตรีอย่างเดียวนะฮะอาจจะเป็นแบบว่า นาฏศิลป์นะลำลำไทย นะหรือว่าศิลปะการแสดง ของไทยของพื้นบ้านนะครับ คือ ผมก็ไม่ทราบว่าทาง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เรามีมีการแสดงของของท้องถิ่นเป็นของตัวเองหรือเปล่า มีมีหรือไม่มีเนี่ยเราก็ของไทยนะครับนะฮะไม่ว่ามันจะเกิดมาจากที่ไหนเนี่ยคนที่ อนุรักษาอนุรักษ์เอาไว้เป็นทำนุบำรุงรักษาไว้สืบสานต่อยอดมีสิทธิ์ที่จะเคลม นะครับ <laughs> เราก็เอา เอา การแสดงของไทยอะไรก็ได้ที่ที่แบบว่า เราสามารถที่จะ มาฝึกฝนเรียนรู้กันได้ต่อยอดกันได้นะครับ คือ ในเรื่องในเรื่องของดนตรีเนี่ยนะครับ เวลาเวลาปกติคนคนไทยเราเวลาเรามองมองเรื่องเรื่องดนตรีเนี่ย เราจะมองเห็นแต่ในแง่มุมของความเป็น entertainment นะดนตรีเนี่ยมันต้องแบบว่าสนุกสนานนะมี ไปไปไปเย้ยวเย้ยวไปเต้นไปไป อ่าคิดไปเต้นไป TikTok อะไรได้อะไรได้เงี้ยแต่ว่ามันมีมันมีอีกอีกด้านหนึ่งนะฮะของของของดนตรีเนี่ย คือในแง่มุมของความเป็น ศิลปะวัฒนธรรมนะครับอันนี้เนี่ย มันมันเป็นการศึกษา มันเป็นการมันเป็นภูมิความรู้เป็นองค์ความรู้ที่จะสามารถที่จะเป็นพื้นฐานที่เราจะเอามามาพัฒนามาต่อยอดมาสืบสานมาเรียนรู้ต่อๆกันไปได้เพราะนั้นก็อยากจะให้ให้มองในเรื่องของศิลปะการแสดงเนี่ย เป็นในในในแง่มุมของศิลปะวัฒนธรรมนะครับ เปิดเวทีทางศิลปะวัฒนธรรมให้ คน นะฮะ พี่น้องชาวไทยเนี่ยนะไม่ว่าจะมาจากภูมิภาคไหนเนี่ย ให้แค่เขามายืนตรงนี้นะฮะหรือหรืออาจจะเป็นตรงไหนที่แบบว่าดีกว่าตรงนี้ตรงนี้คนดูอาจจะน้อย <laughs> ก็ลองดูว่าตรงไหนตรงไหนคนเยอะนะฮะ เปิดเวทีให้เขาได้ได้มาแสดงแล้วเราก็อำนวยความสะดวกให้เขามาเรียนรู้จากเขามาแสดงร่วมกับเขาหรือว่าช่วยอยู่ต่ออีกสักสองสามวันได้ไหมช่วยช่วยสอนให้น้องๆเราได้ได้เล่นได้อย่างนี้บ้างอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยก็ก็จะเป็นการที่จะ สร้างนะฮะความ สมานสามัคคีนะในระหว่างพี่น้องคนไทยด้วยกัน แล้วก็เป็นการสืบสาน ต่อยอดภูมิปัญญานะทางศิลปวัฒนธรรมต่อไปด้วยนะครับ ไอ้การที่จะมีมีมีแพลตฟอร์มมีเวทีทางการแสดงเนี่ยในท้องถิ่นเนี่ยมันไม่ใช่ ดีเฉพาะ คนเราคนไทย ท่านทั้งหลายไม่ไม่ไม่รู้ว่าทราบหรือเปล่าว่า ความที่เราเป็น destination ของของการท่องเที่ยวระดับโลกเนี่ยเรามีคนบุคลากรระดับโลก หลายหลายคนที่ แฝงตัวมาในรูปของนักท่องเที่ยวนะฮะเราเห็นเห็นฝรั่ง back backpacker เนี่ยเดินมาเนี่ยใครจะไปรู้ว่าเขาเป็น performing artist เขาเป็นนักเปียโนระดับโลกเขาเป็นนักเทนนิสระดับโลกเขาเป็นนักฟุตบอลระดับโลก เราไม่รู้เลยเขาก็เหมือน tourist ทั่วไปแต่ถ้าเรามีเรามีแพลตฟอร์มเรามีเวทีนะฮะเรามีการนะแลกเปลี่ยนมีมีศูนย์นะแลกเปลี่ยน องค์ความรู้ศูนย์เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมศูนย์เผยแพร่กีฬานะครับมีพี่สอนน้องนะ นะคน จาก ต่างจังหวัดมานะ ทำกิจกรรมร่วมกันแลกเปลี่ยนกัน นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะคือคนที่เขามีของอ่ะมันอดไม่ได้ที่จะของขึ้นอ่ะนะฮะ เขาก็ เขายินดีเขายินดีเนี่ยฮะฝรั่งที่เขามาจากจากที่ที่ที่แบบประเทศที่เจริญแล้วเขาเขายินดีที่เขาจะ เข้ามาแสดงตัวแล้วก็สนับสนุนนะครับ เราคิดว่าเราเราอยู่ต่างจังหวัดอะเราอยู่ประจวบคีรีขันธ์เราอยู่หัวหินอะมันโอกาสทางการศึกษาเรา สู้เด็กกรุงเทพเขาไม่ได้หรอกกรุงเทพเขามีโรงเรียนแพงๆมีโรงเรียนดีๆเยอะแยะนะมันมันก็ไม่เสมอไป นะเขาก็มีแค่โรงเรียนแหละแต่ของเรามีชายหาดยาวกี่สิบกิโลนะฮะเป็นร้อยร้อยสองร้อยกิโลใช่ไหมฮะไอ้ในชายหาดสองร้อยกิโลที่เรามีเนี่ย มันมี บุคคลระดับโลกอยู่แฝงตัวอยู่ในนั้นใช่ไหมฮะถ้าเราสามารถที่จะนะ คัด แยกคนเก่งๆออกมานะแล้วเราพยายามเอาเขามา มามีส่วนร่วมนะครับในการที่จะเนี่ยอย่างอย่างอย่างคุณจิวอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเขาก็เริ่มจากการเป็นนักท่องเที่ยวก่อนใช่ไหมครับ แล้วเขาเขา ซาบซึ้งกับอัธยาศัยคนไทยเขารักประเทศไทยฝรั่งทุกคนที่มาที่นี่รักรักคนไทยทั้งนั้นนะครับรักประเทศไทยทั้งนั้นแหละ เขาก็อยากจะที่จะอยากจะทำอะไรให้ในในสิ่งที่เขามีนะครับในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของศิลปวัฒนธรรมเหมือนกัน คนคนที่เขามีของนี่เขายินดีที่เขาเขาจะปล่อยของให้เรานะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับก็ ก็ขอฝากเอาไว้นะครับฝากผู้ใหญ่ใจดีนะช่วยหาพื้นที่นะครับ นะผู้ใหญ่ใจดีในท้องถิ่นนะนะหาพื้นที่ Public Performing Space นะครับ นะที่ เป็นเวทีที่ให้ให้คนไทยเด็กไทยได้ได้ขึ้นมาแสดงความสามารถนะครับแล้วก็ฝากน้องๆนะครับชาว หัวหินนะครับชาวประจวบคีรีขันธ์นะครับ คนที่ขึ้นมาบนเวทีเนี่ยแรกๆเขาเป็นแขกของเรานะครับเราก็ต้องให้การต้อนรับดูแลเขาอย่างอบอุ่นนะ มาเรียนรู้จากเขามาฝึกร่วมกับเขามาเล่นกับเขานะครับ แขกของเราแขกของชาติที่เป็นระดับโลก เมื่อไหร่ที่เขาแสดงตัวขึ้นมาอ๋อ เขาอาศัยอยู่ที่นี่นะเขาเป็นเขาอยู่หัวหินนะเขาเป็นนักเปียโน ระดับโลกเลยนะช่วงที่เขาไม่ไม่มีคอนเสิร์ตเขาก็มาพักอยู่หัวหิน long stay อะไรเงี้ยเราก็เรียนจากเขา นะฮะให้เขาเอาเอาไอ้ ภูมิปัญญาที่เขามีเนี่ยมา มาสอนนะครับเราก็ มีโอกาสที่จะ เติบโตขึ้นมาเป็นระดับโลกได้เหมือนกันนะฮะ คือ ศิลปะเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนไฟนะครับมันมันมันสามารถที่จะจุดประกาย ต่อต่อกันไปได้ มันสามารถที่จะต่อ ต่อเทียนนะฮะมันทำให้มันมันสว่างไสวไปทั้งหมดได้นะครับ ยังไงก็ขอขอฝากเอาไว้เท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับ